เอามาแล้วเด้อค่ะ ที่รอคอยเลขลับสายเขมรนะคะ เลขลับสายเขมรเด้อ งวดก่อนกับเข้า 06 ตรงๆ ค่ะคุณผู้ชม เข้ามาแล้วสี่งวดติดเด้อ สี่งวดติดจ้า ผู้ใดบ่เชื่อไปหาเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เลย แต่ว่ามื้อนี้นะเพิ่นส่งมาแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ ตามนัดตามสัญญาวันที่ 20 ก็คือมื้อนี้ เลขลับสายเขมร สายเขมรในที่นี้หมายความว่าบ่แม่นเขมรฝั่งต่างประเทศเด้ค่ะ เขมรก็คือเขมรสุรินทร์นะคะคุณผู้ชม เขาเอิ้นทางสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ แบบที่เขาเจ้าติดชายแดนนะคะ เขาเจ้าเว้าภาษาเขมรได้แม่นบ่ ก็เลยเอิ้นเขมรแม่นบ่ ก็คือเป็นแบบเลขลับสายเขมรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะดามงดราม่าอิหยังมาอีกเนาะ อันนี้อธิบายให้ฟังจ้ะ เอาเตรียมโตจดเด้อค่ะ สำหรับเลขลับสายเขมรนะคะ งวดนี้นะคะ สามตัว 462 แล้วก็ 614 462 แล้วก็ 614 นะคะ ส่วนเลขสองตัวก็คือ 62 แล้วก็ 14 62 แล้วก็ 14 ระวัง ระวัง 61 นะคะคุณผู้ชม เพิ่นกันมาอีกชุดหนึ่งคือ 61 ค่ะ เอายังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถูกหวยรวยๆ ทุกคนค่ะ 1 กรกฎาคม 2568 นี้โชคดีค่ะ